สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียน ขุดเหรียญนะครับใน ไอ ที โอ Node นะครับอ่ะทุกท่านจะต้องมีลิงก์ก่อนนะ ไปขอลิงก์จากผู้แนะนำหรือคนที่อ่ามาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ขอลิงก์เพื่อจะมาลงทะเบียนนะครับ เมื่อได้ลิงก์แล้วก็กดลงทะเบียนกันเลยครับ เมื่อกดลิงก์เข้ามานะครับ มันก็จะมีหน้านะครับ เข้าสู่ระบบกับสร้างบัญชีนะครับ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษแนะนำเอาลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์ไปเปิดใน Google นะครับ แล้วกดที่ สาม จุดตรงนี้ แล้วก็แปลงเป็นภาษาไทยมันจะง่ายดีนะครับ อ่า เมื่อเราได้ปุ๊บก็กดสร้างบัญชีเลยครับ <coughs> นะครับ มันก็จะให้เราใส่อีเมล นะครับ ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ อีเมล เมื่อใส่ปุ๊บก็กดดำเนินการต่อนะครับ หลังจากนั้นมันจะส่งรหัสหกหลัก นะครับ รหัสหกหลักไปที่อีเมล เราก็เอามากรอกลงในหกช่องนี้ แล้วก็กดดำเนินการต่อ นะครับ อ่า มันก็จะ เข้ามาในหน้าบอกยืนยันอีเมลแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดเชื่อมต่อกระเป๋านะครับ เชื่อมต่อกระเป๋าปุ๊บ มันก็จะมีกระเป๋าให้เราเลือกนะครับ MetaMask Trust Wallet Coinbase หรือเลือกกระเป๋าอื่นๆ ตรงนี้อีก สี่ร้อย กว่ากระเป๋า นะครับ อย่างผมผมก็ใช้ Trust Wallet ครับ เพราะมันง่าย บางคนก็ MetaMask นะครับ แล้วแต่ที่จะมีนะครับ พอเราเลือกกระเป๋าเสร็จปุ๊บ มันจะให้เราเลือก chain นะครับ บี เอ็น บี Smart ก็คือของอ่า Binance นะครับ เสร็จแล้วก็กด Connect นะครับ เมื่อเรากดเชื่อมต่อปุ๊บนะครับ มันก็จะมีคำว่า sign in นะครับ หรืออ่าเข้าสู่ระบบนี่แหละนะครับ พอกดเข้าไป มันจะเข้าไปอยู่ในหน้าของอ่ากระเป๋าที่เรากดนะครับ เพื่อจะยืนยันการเชื่อมต่อ นะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ มันก็จะเด้งกลับมา ในหน้าให้เรากรอกข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษครับ และข้างล่าง <coughs> ขออภัยครับ ข้างล่างชื่อเล่นเนี่ย มันก็เหมือนเป็นเป็นเป็น user ของเราอะนะครับอาใส่เข้าไปอย่างผมก็ใช้คำว่า lek นะครับ เล็กอ่าง่าย ๆเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดไปกันเถอะ หรือว่าไปต่ออ่าหรือ ไม่รู้ว่าอ่า continue แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ภาษาที่จะใช้ พอกดปุ๊บ นะครับ มันก็บอกว่า สร้างบัญชีแล้วอ่านะครับ แล้วเราก็กดเริ่มใช้งานกันเถอะ <coughs> มันก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ เข้าสู่หน้านี้นะครับ อันต่อไปก็คือเราจะต้อง เริ่มที่จะขุดเหรียญ ก่อนที่เราจะขุดเหรียญ เราจะต้องเติมเงินเข้าไปเพื่อซื้อเชื้อเพลิง เชื้อเชื้อเพลิงของมันอ่าชื่อ ไอ ที โอ นะครับ ชื่อ ไอ ที โอ อ่า พอเราเข้าไปซื้อ ไอ ที โอ ไอ ที โอ นี่มันมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนนี้ยังถูกอยู่นะครับอ่าหน่วยละ ศูนย์จุดสองสองห้า นะครับ ถ้าซื้อ ห้าร้อย เราจะได้อยู่ประมาณอ่า สองพันสองร้อยยี่สิบสาม ไอ ที โอ นะครับ มา ถ้าเราจะกดเริ่มปุ๊บอยู่ในหน้านี้นะ <coughs> เราก็จะต้องไปเขาเรียกว่าไป buy ไอ ที โอ ก็คือต้องเติมเงินเข้าสู่ระบบนะครับ ในการเติมเงินนะครับ เราต้องมากดที่ buy ITO ตรงนี้นะครับ อ่ากดเข้าไปเลยครับ <coughs> พอกดเข้ามาปุ๊บ มันจะให้ใส่จำนวนตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ เริ่มต้นที่ ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ ห้าร้อย อ่า เสร็จปุ๊บ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมข้างล่างนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ continue to buy นะครับ หรือว่าซื้อกดซื้อเลยนะครับ มันจะให้เราเลือกกระเป๋ากับเหรียญ ดูนะครับ กระเป๋ากับเหรียญ ถ้าเราเชื่อมกับกระเป๋าแล้วเงินมันอยู่ในกระเป๋านะครับ MetaMask หรือ Trust Wallet ท่านก็เลือกที่กระเป๋านะครับ อ่า แต่ถ้าเราไม่มีเงินอยู่ในกระเป๋า สมมุติว่าเรามีอยู่ในอ่า Bitkub Allbit หรืออะไร Binance Bitazza ที่เราอ่าโอนเงินเข้าไปแล้ว เราก็เลือกที่เหรียญครับ อ่า พอเลือกเลือกที่เหรียญนะครับ มันก็จะบอกว่าอ่า continue to buy อ่าเราก็เลือก ยู เอส นะครับ หรือมีเหรียญอื่นๆก็ได้นะ อ่า อ่า สมมุติว่า ยู เอส อ่ะง่ายที่สุดนะครับ อ่า เรากดปุ๊บก็ continue ครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกว่าเราจะได้สอง สองร้อยเอ้ยสองพันสองร้อยยี่สิบสามถ้าเราซื้อที่ห้าร้อยกดปุ๊บนะครับ เลือกที่ Binance นะ เพราะว่าค่าธรรมเนียมมันถูก แต่ก็เลือกอะไรก็เรื่องของท่านนะ ผมสมมติว่าผมเลือก Binance อ่ะ แล้วก็ Pay นะครับ ระบบมันก็จะ <coughs> ให้หมายเลขกระเป๋า กับอ่า คิว อาร์ code นะครับ ระบบอาจจะไม่โชว์นะครับ ตอนนี้ที่กดไม่ได้นะครับ มันก็จะขึ้นหมายเลขกระเป๋ากับ คิว อาร์ code ท่านก็เลือกเอา อ่า อย่างเงี้ยนะครับ อ่า ท่านจะ อ่าเขาเรียกอะไร จะกด copy หมายเลขกระเป๋า หรือจะเอา คิว อาร์ code ท่านก็กดเลือกเลย แต่ดูจำนวนนะครับ ท่านต้องเติมเผื่อมาด้วยนะครับ เพราะว่ามีค่าธรรมเนียมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็แนะนำให้เติมที่ ห้าร้อยเจ็ด เหรียญนะครับ ห้าร้อยเจ็ด ดอลลาร์นะครับ อ่ะแค่นี้ แค่นี้นะครับ ท่านก็อ่าไปอ่าเขาเรียกอะไร ไปเติมเติมเสร็จนะครับ เติมอะไรเสร็จปุ๊บแล้วค่อยกลับมากดตรงนี้นะครับ อ่า มากดตรงนี้นะ พอกดตรงนี้ปุ๊บรอสักครู่ และยอดเงินมันจะเข้าไปอยู่ในอ่ากระเป๋าทันที เมื่อกี้พูดผิดนะครับ ยอดเงินไม่ได้อยู่ในกระเป๋า ยอดเงินจะเข้ามาอยู่ในพอร์ตที่เราจะขุดนะครับ อ่าห้าร้อยอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กด active นะครับ active ITO ดูนะครับ ยอดมาอยู่ตรงนี้ละ เห็นไหมอ่า อันนี้คือเราเติมเงินปุ๊บ เราได้ได้ ITO มากดกด active นะครับ เพื่อจะไปขุดนะครับ มันจะเข้ามาหน้าขุดเห็นไหมครับ เราก็กด active อีกรอบหนึ่งนะครับ <coughs> และก็มากดติ๊กตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ continue ปั๊บนะครับ มันก็จะบอกว่า อ่า เริ่มเครื่องที่จะเริ่มขุดนะครับ อ่า แบบนี้แบบนี้แบบนี้มันจะบอกรายละเอียดนะครับ แล้วก็กด continue อีกทีหนึ่ง นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ห้ามกด confirm เด็ดขาดเพราะหน้านี้เป็นหน้า staking ถ้าเราไป staking มันจะทำให้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรทำให้เหรียญเราอะไปถูกแช่แข็ง แต่มันก็ออกมาให้เรานะ แต่มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ตามตามที่เราจะ staking นะครับ อ่า แนะนำอย่ารีบกด ให้กดคำว่า do it later ให้กดตรงนี้นะครับ ย้ำนะให้กดตรงนี้ห้ามกด confirm เด็ดขาด ไม่อย่างนั้นเหรียญโดนแช่แข็งตามระยะเวลาครับ อ่าร้อยแปดสิบวัน สามร้อยหกสิบห้า วันและ เจ็ดร้อยสามสิบ วันก็คือ สอง ปี เราให้กด do it later นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บ มันก็ถือว่า อ่า จบขบวนการขุดนะครับ เราก็จะไปเห็นว่าเหรียญที่เรากำลังขุดอยู่ ณ ตอนนี้ได้เท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่าอันนี้เหรียญนี้ขุดมาได้ประมาณ สอง วันกว่านะครับ ได้อยู่ แปด ดอลลาร์แล้วนะครับ มูลค่าของมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ไปดูตามเป้าหมายที่ในคลิปอื่นๆที่ที่ที่แจ้งไว้หรือเข้าไปศึกษาในห้องนะครับ ตรงนี้มันอยู่ที่ตัวท่านนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง แต่อันนี้เป็นการลงทุนขุดเหรียญเหมือนเราขุดบิตคอยน์ครับอ่ามูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขุดหมดภายใน แปด ปี มูลค่าสูงสุดที่จะได้รับตามถ้าเป็นไปตาม roadmap และเป้าหมายที่บริษัทวางไว้นะครับห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ จะกลายเป็น สิบเจ็ด ล้านภายใน แปด ปีครับ อ่ะ ก็มาศึกษาเรียนรู้กันนะครับ